แปดยามจำให้มันหนึยามเจ็บไข้จะรู้ได้ว่าใครรัก 2. ยามทุกหนักจะรู้ได้ใครสงสาร 3. ยามยากจนจะรู้ได้ใครให้ทานสี่ ยามเบิกบานจะรู้ได้ใครยินดี 5. ยามทุกใจจะรู้ได้ใครช่วยแก้ 6. ยามพ่ายแพ้จะรู้ได้ใครหลบหนี 7. จด็ดยามโศกเศร้าจะรู้ได้ ใครปราณีแปดยามไม่มีจะรู้ได้ใครเพื่อนเราขออนุมโมทนาสาธุสาธ